มีความรู้สึกไม่ใช่อันไหนก็ได้ครูบอกให้ไปเก็บหินอันไหนก็ได้วะอย่างเงี้ยมันเหมือนทำไปงั้นๆพลังไม่มีเพราะฉะนั้นหินก็ไม่มีพลังแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจล่ะเฮ้ยครูบอกว่าบริเวณที่ทำงานก็ได้หรือบริเวณบ้านก็ได้ให้เลือกจากบ้านก่อนถ้าบ้านไม่มีค่อยขยับไปที่ที่ทำงานนะคะแล้วเวลาเก็บทุกคนเวลาคุณเก็บพี่หินเนี่ยคุณต้องดูหินที่คุณรู้สึกว่า มีพลังงานแล้วดูยังไงล่ะคะดูที่ใจ เฮ้ย ไม่ค่อยสวยอ่ะไม่เอาอย่าติหมายถึงว่าหินที่คุณจะเอามาจริงๆต้องคุณต้องไม่ติเข้าใจไหมคะคุณต้องเป็นหินที่เฮ้ยหินนี้สีดำโอ้ยดูมีพลังดูแบบมีพลังขออะไรน่าจะได้หมดอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเวลาเราเก็บหินเราต้องมีเหมือนกันเราเล่นละครร่วมด้วยอ่ะทุกคนมันมันต้องแบบนั้นนะคะ มันจะต้องแบบ เออสะดุดตาเหมือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่ใช่แบบอันไหนก็ได้เนาะหนึ่งแหละพอเวลาเก็บมาอย่างที่ครูเล่าให้ฟังนะคะล้างให้ตะวันตรงหัวนะคะทุกคนต้องเก็บตอนตะวันตรงหัวคือช่วงประมาณเที่ยงนะคะเสร็จแล้วให้เก็บวันเกิดตัวเองอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ให้เก็บวันจันทร์ถ้าวันจันทร์นี้โอ้เก็บมาแล้วมันไม่ผ่านแล้วมันนู่นนี่นั่นก็ต้องไปเก็บจันทร์ใหม่แบบนี้ค่ะแต่ต้องตรงกับวันที่ตัวเองเกิดเกิดวันอังคารเก็บวันอังคารเกิดวันพุธเก็บวันพุธเพราะเขาเรียกว่าพลังมันจะจูนกันสมมุติคุณเกิดวันอังคารแต่คุณไปเก็บหินวันจันทร์ถ้าเกิดคุณอะโฉลกคุณไม่ถูกกับวันจันทร์เห็นไหมคุณจะขออะไรไม่ได้เลยเขาเรียกว่าดวงขัดแย้งนะคะเข้าใจไหมดวงขัดแย้งเพราะฉะนั้นเวลาเก็บหินต้องเก็บให้ตรงกับวันตัวเองเกิดวันจันทร์เก็บวันจันทร์เกิดวันอังคารเก็บวันอังคารเก็บตอนไหนคะตอนเที่ยงตอนตะวันตรงหัวนะคะทุกคนเก็บมาเสร็จให้ไปล้างทำความสะอาดแล้วเอาตากแดดไว้ ตากแดดไว้รับแดดแบบนั้นจนถึงเย็นจนตะวันตะค้อยลงอะค่ะจนถึงเย็นแล้วค่อยเก็บเขามาเก็บเข้ามาแล้วทำยังไงคะเก็บมาแล้วเอาไว้บนหัวนอนก็ได้เอาไว้หิ้งพระก็ได้เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะแล้วคุณก็สวดมนต์ค่ะก็สวดแบบทุกคนทำทุกวันนั่นแหละนะคะถ้าไม่เชื่อก็อย่าพูดว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแล้วไม่ทำเมื่อไหร่จะเชื่อเออถ้าทำแล้วไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ <laughs> นะคะทีนี้ พอเวลาเราเก็บมาแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็เอาไปไว้ที่หิ้งพระหรือเอาไว้ที่หัวนอนก็ได้แต่โดยปกติครูจะแนะนำให้ลูกๆครูทุกคนนะคะในแบรนด์เอาไว้ใกล้ตัวแล้วในระหว่างเก้าวันเก้าวันหรือเท่าไหร่วันแค่เกินเก้าวันให้เราคุยหรือตั้งชื่อให้พี่หินนะคะพอเราเก็บมาเราตั้งต้องตั้งชื่อนะคะเออต้องตั้งชื่อนะคะะคุณอยากตั้งชื่อว่าแสน รวยแสนล้านหรือว่าคุณจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะคะที่คุณแบบสามารถคุยกับเขาแล้วแรกๆเราจะขัดเพราะเราไม่เคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำใจเรามันจะขัดเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณเป็นมนุษย์แปลกประหลาดนะคะ อะไรที่เราไม่เคยทำแล้วมีคนมาให้เราทำมันเหนือความคาดหมายเว้ยมันเหนือสิ่งที่เราเป็นเรื่องธรรมดาค่ะดิฉันก็เป็นคนเชื่อยากจบเกียรตินิยมนะคะทุกคนไม่ใช่จบตาสีตาสากอไก่กอกานะคะแล้วจะมาให้ดิฉันเนี่ยเชื่อเรื่องการเก็บหินนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ถ้าเชื่อแล้ว บุญเราสัมพันธ์ ถ้าเชื่อแล้วอะไรอะไรในชีวิตมันค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น มันไม่รู้หรอกว่ามันมาจากการเชื่อเรื่องอะไร เชื่อเรื่องหมอดู เชื่อเรื่องเก็บหิน เชื่อเรื่องกราบผัว เชื่อเรื่องเอ่อไปไหว้เทพ เชื่อเรื่องบูชาเทพ เชื่อเรื่องสวดมนต์นั่งสมาธิ เราไม่รู้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะไป ดวงเราจะไปโฉลกกับอะไร ดวงเราแบบจะไปแบบเฮ้ยได้เวลาที่จะถึงเวลาที่อะไรจะมาช่วยเราแบบนี้ค่ะ เพราะนั้นครูเชื่อหมดนะคะ